มาค่ะทุกคนมากินข้าวนำกัน วันนี้นำเสนอเมนู ยำปลากระป๋อง กินกับโพผัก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 เต็มสวน <laughs> เมนูกับข้าวง่ายๆ แต่ถ้ามีผักนะทุกคน รับรองได้ข้าวเบิ้ลแน่นอน กินค่ะทุกคนค่ะ กินสิคะ มาเด้อ หิวข้าวหลาย ฝนก็สิตกพี่น้อง ฟ้าวกินก่อน ก่อนสิฝนตกมา เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหิวค่ะทุกคน กัดเออ กรอบ ขม แซ่บ แมงก็ยัง แมงก็ตกลงมาใส่พร้อม ย้านแต่ว่า เฮาได้กินสบาย ใส่ละบัดนี้ ไปอยู่ไสน้อบัดนี้ แมงมันตก เพราะว่าไฟมันอยู่เทิงหัว กำลังพอดีกิน ถ้าอ่อนแฮงเกินไปกะ มันบ่ได้ความมัน ต้องเอาแบบให้มันมีเนื้อเนื้อเนี่ย แบบนี้ มันถึงจะมัน ถึงจะขม แล้วก็มัน แล้วก็อร่อย มะเขือม่วง ยอดอ่อนทานตะวันค่ะทุกคน อร่อย อร่อยดีมีประโยชน์ ผักสลัด อ่อนๆ คุยมันเข้าไปหลายๆ
คำว่าปลาสเตอร์เจียนที่ถูกเอาไข่ไปแล้วจะมีชีวิตลงเอยยังไง ปลาสเตอร์เจียนตัวเมียที่เคยผลิตไข่ปลาขาว ย แต่พร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวเมื่ออายุประมาณ 7-14 ปี วิธีที่ผู้เลี้ยงหลายรายเคยใช้มานาน
กระเจี๊ยบเขียว
ปลาและผ่าท้องเอาไข่ออกมา
กินสดแซ่บ
โหดร้ายมากเกินไป ช่วงหลัง
กินลวกก็แซ่บ
คนที่เลี้ยงปลาหลายคนก็เริ่มหันมาใช้วิธีการ
กรอบกรอบ
หัวทันทีหลังจากที่เขาขับรถเร็วเกินกำหนดแล้วถูกตำรวจไล่จับ ตอนนั้นเองที่เขารู้ว่ากำลังจะได้เล่นเกม GTA ในชีวิตจริง และวิกฤตความเร็วและแผนอันชาญฉลาดในการขี่เฮลิคอปเตอร์ เขาขับเร็วจัดทะยานเกิน 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแถมยังต้องผ่าไฟแดงอีกด้วย แต่พอเขาหยุดรถตรงสี่แยกใหญ่เพราะติดไฟแดง เขาก็ช็อกเขาไม่
ทุกคน
มา
ผู้ใดที่เป็นโรคกระเพาะกินกระเจี๊ยบ
ทางเดียวที่จะสะบัดเตอร์ได้
ดีมาก เพราะว่ามันมีเมือกเคลือบ
เพื่อให้ตามยากขึ้น
กระเพาะเฮา บ่ให้มันบางเกินไป
ซึ่งเป็นที่ซ่อนตัวชั้นดี
มันจะเคลือบ
ไป
กระเพาะลำไส้กระเพาะเราเนาะ
แล้วก็แอบพักผ่อนอย่างสบายใจก่อนที่ตำรวจฟ้าหาตัวต่อไป
ป้องกัน โรค กระเพาะในอาหาร แซ่บแฮง สองคำหมดหน่วย <laughs> อันเนี้ยกับ ประโยชน์ดีดีเด้ บำรุงสายตา บำรุงสมอง โรคความจำเสื่อม ได้ดีมาก พวกอัลไซเมอร์ทั้งหลายอ่ะ กินค่ะทุกคน บำรุง
เมื่อเช้านี้เห็นฝูงปลาที่ลอยอยู่ตรงหน้าแกจึงจับชายเสื้อของแกแล้วกระโดดลงไปเพื่อทำการจับเมื่อกระโดดลงไปได้สักพักชายก็โอบกอดฝูงปลาที่จับได้ขึ้นมาโดยวิธีการนี้คือการ จากนั้นก็เห็นเขาอยู่เรือใส่ เพื่อใส่ฝูงปลาที่จับได้เป็นมากมายเยี่ยมยอดครับ เมื่อเช้านี้เห็น
ผักสลัด กินได้ หมดเลยเพราะว่ามันอ่อนมาก กรอบกรอบ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะ มีประโยชน์ทุกอย่างเลย ในถาดเนี้ย สรรพคุณมีมากมายหลากหลาย มีแต่สิ่งที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ผักสดอร่อย และผักทุกอย่างนี้คือปลอดสารเคมี เป็นออร์แกนิกสุดๆค่ะ บ๊ายบาย